สอง
สลับเรือ
แตกก่อน <laughs> ไอ้จำการ์ด
ก็คืออะไรวะเขาโหมดที่อันนี้เนี่ย
แต่คนเลือกยังไม่รู้เลยเหรอ
แดง แดง กูไม่รู้กูอยากกูมันแบบนับแปลกประหลาดแล้วกูกดเข้าไปเลยแพ้เลย
เอา ดูดิ แค่ไหนเชียว
ไอ้ดาวบอด
เอ้ย ไม่มีหน้าเลยนะ
โอ้ แค่เดียว
โกโจไม่มีหน้าเลย
กดสตาร์ทเลยเดี๋ยวกินได้นี่นะกูค่อนข้างเก่งนะเกมอูโน่
วัดดวงเลยเหรอ
เมื่อเคยเล่นอ่ะเป็นยังไงเนี่ย
ไม่รู้ อันนี้เหรอ มีเอด้วยเหรอ
อะไรวะเนี่ย กดเลย
แค่นั้น
ชี้อ่ะนู่น
เอ้ยชี้เหรอ
จม ชี้คืออะไร
ชี้กลับเลยชี้กลับเลย
คืออะไรวะ
วนเทิร์นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เชี่ยนี่ยาว
เลขหกไม่ม
ไม่เห็นได้บวกเลย
ี
ไอ้เบอร์สี่เอ้ย
เอ้ยเคโม
เชี่ยกดเลย
ชมพู่เหรอ
สีแดงตั้งหาก
เอ้ยสับเปลี่ยน <laughs>
เอ้ยสลับ เหี้ยนี่เดี๋ยวกู
ชนะแล้วชนะแล้ว
ไม่ชนะหรอกจัวเอากูแพ้ดิ ไป เอ้ยมันไม่มีสีชมพูกูจำได้กูเก่ง
แย่ละความจำดีเหรอ
กูเก่งเว้ยกูเก่งเว้ย
เอ้ยมี
ของเต้นของเลยกูแย่ละ มันไม่มีสีชมพูกูจำได้
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เล่นเลย
แย่ละ
มึงไม่แย่หรอกกลัวแย่ละ
เก็บก่อน
เก็บก่อนเดี๋ยวกลัวของดีได้เลย
<laughs> เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์เลย
แล้วทำไมกูได้แต่ของแย่อะไรเนี่ย
นี่ไงเรียบร้อย ไม่รู้แน่นอน
เรียบร้อย สลับเลย
<laughs>
โดน จะได้ของเดียวโดนแน่
โกงเหรอ
ตายนะ มึงตายแล้ว
อืมย้อนเลย
ตายแน่เฮีย
นึก แค่ไหนเชียว
ก็ใช้ว่าผมนี้
แค่ไหนเชียวแค่ไหนเชียวน่ะ แค่ไหนเชียวน่ะ
กูแย่ หัวห้าเลย
<laughs>
มันเยอะจังวะ
แค่ไหนเชียว
มันน่ากลัวจังเลยโคตรเยอะเลย
อืมร้องเลย เอ้ยตอนแรกมันมีตัวกบอะไรไม่เหรอ
เอ้ยเอ้ย กูเลย
ไอ้ชี้ตัวเองชี้ตัวเองเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเชิญกูต่อเลย
เฮ้ย
เลยครับ เจอเลย
<laughs> ให้เทิร์นตัวเองทำไมอ่ะ
เล่นเลย
ไม่ต้องเล่นเลยไม่ต้องเล่น
เล่นเลย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
มาเลย อย่ากันนิดหน่อย
ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะโบม ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เย้
<laughs> แย่ละ
เบอร์สองเป็นไง โดน กูมันเก่งจริงวะตัวมันเจ้าเกม Roblox
<laughs> เทพเจ้า Roblox เลยเหรอ
เจ้าเกม Roblox
<laughs>
เจ้าเกม Roblox แล้วเขาค่อนเก่งเลยอ่ะ
เล่นอุโน่กับเทพเจ้าเลยเหรอ
โอ้ยกูบอกอะไรอ่ะ
เอาไปเลยเอาอีกเอาอีก
มันเยอะจังวะ
เอาอีกไหม
เว้ยมันเยอะเกินแล้วนะ
พอแล้วให้แค่นี้พอ
เปลี่ยนได้เยอะกว่านี้อ่ะ เปลี่ยนสีเลย
ขอ ขอเลยเหรอจัดให้
ขอพอ แล้วจะเปลี่ยนกลับทำไมอ่ะ
จู้ไงเทคนิค
เทคนิค
<laughs> เอา
เทคนิค
เปลี่ยนกลับอ่ะ
กูก็มีเหมือนกันเทคนิค
แย่ละ หาก่อน
กลัวแย่ละ
ไม่มี
แย่ละ
ย้อนเหรอ
จัว
แค่นั้นเชียว
เฮ้ยเอ้ยอีกรอบหนึ่ง อ้าวอ้าวเอาดูคอมโบอ้าว
คิดดีนะ
อ้าวอ้าวดูคอมโบอ้าว
เฮ้ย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 
อ้าวอ้าวดูคอมโบนะ
แค่นั้นเชียว
ค่อนข้างเก่งอ่ะ ของเล่นค่อนข้างเยอะสลับเลย
โอ้
เอาของเยอะมากูจะเล่นเองไอ้เหี้ยโอ้การแค่เหี้ยเลย
<laughs>
การเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ไหนดูดิ
สลับกับคนไปดิ
อ่ะได้ได้ได้
มันมีแค่สองสีเนี่ย แล้วมันจะพูดได้หรอเหี้ยอะไร
<laughs>
ตามเกมกูเลย กูมันไม่ได้จริงดิ
เดี๋ยวตามน้ำเลย อ้าว
ไปนอนโน่น อะไรน้อง ไม่มีเหมือนเดิม เฮ้ย ไอ้น้อง
แย่ละ
ไอ้น้อง
เล่นงี้เหรอ
น้อง
เล่นงี้เหรอ
ไอ้น้อง
แย่ละแย่ละ
เล่นงี้เลย เดี๋ยวร้อยการเยอะเหมือนกันแล้วมึงตาย
ตายเหรอ
<laughs> ตาย
เล่นอุโนจะตายเลย
ไอ้หวานก่อนเกือบ
ไอ้ขอดูดิดูหน่อยดิ
<laughs> มันมีอะไรให้ดูอ่ะ
<laughs> ไอ้ไม่คุ้มละเอาคืนมา
<laughs> แย่แล้วไม่มี <laughs> มันไม่มี โดนเอคืออะไรวะเนี่ย
เอแอนไงแอนมด
<laughs> มด เฮ้ยหัวเราะเลย
เอา
หัวเราะเหมือนกัน
เอาหัวเราะเอาไปเลยเอาไปเลย
จบแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เอ้ย
ไป เอาหัวเราะ
แย่ละ
เอาไปเลย
<laughs>
เอาไปเลย
ร้องเลย
อะไรน้องพี่ก็มีน้องสองอันเลยเนาะ
ไอ้ขอร้องขอร้อง เอ้ย บวกตัวเองเหรอ
เออกูบอกกับ
บวก
แล้วแต่ บอกตัวเองก็บอกเองไง
<laughs> ไม่
เพื่ออะไรวะ
แล้วจะให้ตัวเองทำไมอ่ะ
ไม่ให้คนอื่นเลยกูมีอันหนึ่งเอาไปเอามีสองอันแล้วกัน
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาไปเลยเอาไปเลย
มาเลย กูแย่แล้ว
<laughs>
กูแย่แล้ว
เฮ้ย
เหี้ยแล้ว
ไม่ นี่เอ
กูไม่ได้ตัวกูไม่ได้ดูไว้ดีบอ
ไม่ต้องดูหรอก
แย่ละ
แอนหมดเลย
หมดบอ
<laughs>
โดนเปิดแท็กแมปจีเหี้ย
นี่ไงสอง
ก็ตายดิมึงอ่ะ
เอ้ยชนะละ
ไปจริง
ให้ทาย แย่ละ
เอ้ยชนะแล้ว อย่า
<laughs> อันดูดิ ดูดิ
เอ้ยอย่า
<laughs> กัดดูดิ
กูต้องชนะดิ
<laughs> ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมเอาไม่ยอมกูต้องชนะดิแต่มันเกาหลีเราไม่มีดิ
แย่ละ ไม่ต้องเล่น
เอ้ยเยอะจบแล้ว
เอาเอแอนหมดเลย
แย่แล้วไม่ได้ คัดไว้ จั่วเลยไม่ต้องชนะเลย ไป เล่นเลย เลขเก้า
แดงเหรอ
ตายเนาะตายเนาะไม่มีดิเอา อ๋อนี่โดน
เกือบละเกือบโดนเตือน โจทย์หน่อย
เปิดแดงนะตายเนาะ หัวโล้นนะ
เฮ้ย
ไอ้เฮียอีไวโม อีวากโม
เล่นดิ <laughs> เล่นดิ
ไม่มีการ์ดเอ้ย
<laughs> โอ้แย่ละ
อ๋อ อ๋อ
แย่ละ
อ๋อ
โอ้แย่ละ
อีวากโมอานาคือเนเตเอาไม่มีเหรอ
เอ้า
อีวากโม
เอ้า
อ้าวอีวากโม
ไอ้แพ้ได้ไงอ่ะ
กูเก่งเว้ย กูเก่งเลย ไม่เห็นเก่งเลย
เอา แพ้ได้ไงเนี่ย
ไม่เห็นเก่งเลย
ให้เราไม่ได้
เชี่ย กูมันเก่งเกินคนเล่นโหมดเนี่ยดีวะ มีหลายโหมดเลยนะ
เอ้าทำไมที่หนึ่งได้ศูนย์แต้มเนี่ย
กูว่าไง แล้วคืออะไรวะ กูกระจอกเกินอ่ะ
เอ้ย ที่สองได้117แต้มเลย
เยอะยังเลยอ่ะ
ที่หนึ่งไม่ได้หมายความว่าไง
ไอ้ต้อง
ดูดิแค่ไหนเชียว
แค่นี้ก็จบแล้วเฮีย อีวากโมเลยใช่ไหม <laughs> กูไม่เคยเล่นกูไม่เคยเล่นที่
<laughs>
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แย่ละ
อีวากโม
ตัวอะไรเนี่ย
ที่แบบมิกกี้เมาส์อะไรแบบ โอ้ไม่ได้ เอาไม่มีเหรอ เอา ตายเนาะลงเลย
เอ้ย
ไม่มีหรอก
ลงเลย
อ้าวโดนกู ลงอันไหนดี อันไหนก็เหมือนกันหมด
จัวจัว
เจอไก่
เจอละ
โอ้แย่ละเอ้ยกูมีเลขสองเหมือนกัน ตีเลขสอง เลขสองมีเลขสอง
<laughs>
お前はもう死んでいる。
สองกลับเลย
เอา
何？
<laughs> อ๋อ
โดน
<laughs> แย่ละ <laughs> ขอร้องขอร้องขอร้อง
มึงตาย บังอาจ
โอ้แย่ละ
บังอาจได้น่ารอ
จุกเลย
บวกเก้า บวกเก้าเลยบังอาจได้น่ารอ
มีเจ็ดไหม
ไม่บอก
สลับเปลี่ยน <laughs> ไม่บอกเหรอ
ไม่บอกจะสลับได้เนาะกูเอาใส่มาอยู่หรือเปล่านะ
อ้าวเดี๋ยวรู้เลย
ก็ตาย
<laughs> ไม่ต้องเล่น
กูจะเล่น
ก็ไม่ต้องเล่นไง
แต่กูจะเล่นไง
ไม่ต้องเล่น
อะไรวะน่ะ
ลองจัวดิ
ไอ้มึงก็จั่วดิ
<laughs>
กูอยากรู้ว่าคืออะไรวะแต่กูยังไม่จั่วเพราะกูเก่ง
ไม่
ไอ้อย่ากดเลย
ขอดูดิ เอ้าเอาหลอกเหรอไม่มีสลับเหรอ เดินหลอก
เดี๋ยวหลอกแล้วมึงอ่ะกดจั่วแล้วมันมีการกดจั่ว
ไอ้หน้าหลอ กดดิก็ดิ
โดนนะโดนนะแพ้นะแพ้นะน้อง
โอ้แย่ละ แย่ละ เอ้ย
กดจั่วสิ ให้ทายให้ทายกูมีการอะไร
นี่ไงไม่มีแน่นอน
โอ้ยกูไม่มีว่ะไม่มีเหี้ยอะไรไม่มีอะไรกูเปลี่ยนสี
<laughs>
กูเปลี่ยนสี
ไอ้โกงอ่ะ
ว่าทำไมกูคะแนนศูนย์เนี่ย
<laughs>
แล้วเป็นเหี้ยอะไรคะแนนศูนย์
ผู้เล่นพรสวรรค์ไง
เหี้ยบอลระแหวง บอลหน้าหล่อ ไม่บอก
กดเลย
โดนแหละมึงโดนต้มตุ๋นแหละ
ไอ้ต้มตัวนะ เดินหลอก
โดนตุ๋นนั่นเนี่ยอ้าว
อะไรอ่ะโอ้โห
อะไร ไม่รู้ แต่การเยอะมากกูบอกก่อน
<laughs> โอ้ย โหดมากอะการ์ดโหดมากเลยอะ
เอาว่าเลยเอามา
<laughs> แย่ละ
เอามา โหดมากเลยโหดมากเลย โหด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 
ไม่น่าพูดเลย
พูดการโหดแล้วการโหด
เอาคืนมันดิ
แล้วเปลี่ยนสีทำไม
เอาคืนมันดิ
ไม่ได้คือไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย แย่ละ การโหดการโหดการโหดใช่ไหมการโหด
เฮ้ยโหดจริงเหรอ เอ้า โหดจริงเหรอขอดูดิ
เฮ้ยเป็นสีตาวะ ไม่มีกูเปลี่ยนกลับกูเอาคืนเลย
อ๋อ
กูเอาคืนเลย
แย่ละ
กูเอาคืนเลยไอ้น้องอย่าคิดว่ากับกูกูข้างเก่ง
แย่แล้วไม่เหลือแล้ว
ตาย
เอาแอนไป
เอาแอนไป เดี๋ยวเนาะตายเนาะ
สี่สี่จักรพรรดิเอากดดิกดไม่ได้ เอากดดิเออเนี่ย
ของกากจัง
<laughs> ดูถูกเหรอ เจอนี่เลย
เว้ย ไม่ได้ดูถูกนี่เรียกคำชม
ไพเราะมาก แอน
มันเยอะจังเลยอะน่ากลัวจังเลยอะ
เปลี่ยนสี
เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนกลับ
<laughs> เปลี่ยนทำไม ไม่มี แตะอะไรวะ
วะ อะไรวะ เฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยไม่นี่
เอ้ยคืออะไรอะ
กูจะไม่รู้เลย
เอ้ยแตะ <laughs>
ไอ้แตะ เฮ้ยโดนบวก
ไอ้แตะ
เฮ้ยแตะ โดนบวก เยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว ไอ้แตะ หน่อย
นี่เลย
ตีลงเลย แย่ละ
ดูดิ
ก็เจ็บตัวเอ้ยไม่จั่วแล้ว
สอง แตะก่อน <laughs> ไอ้จำการ์ดไว้
ก็คืออะไรวะเขาหมดที่อันนี้เนี่ย
แต่คนเลือกยังไม่รู้เลยเหรอ
แดง แดง กูไม่รู้กูอยากกูมันแบบนับแปลกประหลาดแล้วกดเข้าไปเลยแพ้เลย
เอา
หมดสลับเลย
เอาสลับอะ ดูดิ
โอ้ยมีของสลับอยู่
เอ้ยอันตราย ไม่สลับ
สลับคืนดิ
ใช้เลยนี่เลย
สลับคืน เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีนี่แหละที่กูมี
<laughs>
สีนี่แหละที่กูมี
เอ้า ไม่ได้ดู อันเอาแอนไว้ก่อน
วันนี้มีสลับแล้ว
กด
สลับเลย
เอาสลับทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เอาแย่ละ
วันนี้ชาร์จลงอ่ะ
<laughs> แย่ละ
วันไหน ก็ต้องสลับอ่ะ
ยังไงต้องสลับ
สลับเลย
ไม่สลับหรอก
โอ้
โอ้แย่ละ เอ้าบังคับลงด้วยเอ๊แดงเลย
นี่ 9เลย9 1 9 9 2 28
8เหรอ
เก่งไหม
เก่งว่าเอา7ไปก่อน
ไอ้เหี้ยแย่ละ
ให้รางวัลไง
ให้รางวัลไง
<laughs>
ให้รางวัลเหมือนกันเนี่ยนะ
ไม่มีสีเล่นนะเอา A ไปก่อน
ไม่มีสีเล่นนะ
จัว จัวจัว
โดน เหลือง
ไอ
เยี่ยวรัดน้อง
ไม่กลัวครับนี่เลยเขียว
โอ้ เอวกู กดวางอะไรกูมีเยอะ
มีเยอะแค่นั้นเชียวอะ
โอ้ยไม่ได้ นี่กดเปลี่ยนเลยแพ้แล้วกู
ให้ทายสิ
สีดำดูกันเลย
ไม่มีไม่มี
กระถางยิงกระถางยิง ดูกูแล้วหรอเยอะแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
เยอะแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้แย่ละ ได้อันชิเมน
เอาไม่มี
แย่ละ
เอา
ดูไม่ดีจนได้อันชิเมนเลยอะอัลลักกี้เลย
แอชเป็นอันลักกี้
ไอ้ตบแปะ
อะไรนี่ คือยังไงอยู่ตบเลยดิ
เอา
ไอ้ไก่
ไอ้ตบกลับ
ไอ้โจ้ ตบเลยพี่หลอก
อ่า
หลอก
ไอ้ขนลุกเลย
เยี่ยวเหนียวนะตัวกูหลอกว่ะ
เอากดไม่ได้อันนี้ไง
ตบเลย
ตบหน่อย
ไปตบไปน้องเอียตบเลยไปตบว่าทีวะ
ขอ งั้นขอดูหน่อยขอดูหน่อยดิ
แต่ดี มันไม่ได้หรอกไอ้ เร็วขั้นแย่ เปลี่ยนสีฟ้าเลย
มันแย่มาก จั่วเลย
ไม่มีไม่มีอะดิไม่มีอะดิไม่มีอะดิไอ้ไก่ไอ้ไก่
เอ็นหมด
อีเบิร์ดแอน โดยไม่มีอะดิ
ไม่น้อง
โอ้แย่นี่โดนกู
ไม่เหมือนกัน
มี มีเอป่ะ
มีห้า
ไปศูนย์ป่ะ
กดดิกดสนดิ
กดเลย
แย่ละ
กดโซ่อีกรอบหนึ่งดิกดโซ่อีกรอบหนึ่ง
จวน
กดโซ่อีกรอบหนึ่งไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมกดแดง
กดเลย
ไม่ยอม
ไม่มีหรอกกูรู้ มีแต่สีเขียวกับสีเหลือง
ลองวางฟ้าดิติดฟ้ารู้เรื่องเลยอะ
ร้องเลย
<laughs> ฟ้า
เขียวไอ้น้อง
<laughs> เป็นล็อกดาวน์อะ
ดู
จัว
มีสีเขียวนี่อ้าว
โอ้เย็น
โอ้
<laughs> เยี่ยมเลย
เอ้ยก้อยโคตรกระจอกเลยไอ้นกกระจอกเลยโอ้ย
<laughs> ร้องร้อง โอ้ แย่ละ จัว
แย่ละ อย่านะ
ขอหน่อยดิ
ร้อง
<laughs>
เหี้ยนี่ ไปขอหน่อย ขอหน่อย อ่ะแล้วกูเล่นไงเนี่ย
ดูดิขอดูดิ
ดูมา
<laughs>
เอาไม่มีแล้ว
อ้าวย
เฮ้ยไม่เป็นไร
ังไงดี
กูชนะกูยังชนะได้ ชนะยังไงวะ
<laughs>
โอ้โดนแล้วจากวันนี้เซ็ตหยอเซลเดย์
จั่วเลย
ตายเนาะ
สี่
เล่นสีเหลืองนี่แหละแล้วเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย
<laughs> ไม่จบไปสิ้น
ลงทำไมสีฟ้าตูโดอ้าวตก
ไอ้แปะเลย
ไม่ทันเนาะ
<laughs> 10ใบเลยเหรอ
เว้ยโด
<laughs>
ไปเลยไปอะไร ลงดิ
อันลงเนี่ย
ไปอ่ะ
<laughs> เปลี่ยนกลับ หลังเลย
หัวอะไรเลขศูนย์ สีฟ้า
<laughs> ดูดิสีฟ้า
เอา กูจะใช้เลข
แปะ
โตโบ เอ้ยยืดออกเกมวะนะไม่จบว่าที
<laughs> ช้าเป็นน้องแปะเลย
กูกดรัวๆแล้วยังกดไม่ทันเลย
<laughs>
ช้าไปน้อง
อ้าว ไอ้เดินคืนนะ
ช้าไปน้อง
แปะ <laughs>
ลาเกยแปะเอาแปะไม่ได้เหรอ
อ้าว โดนหลอก
แปะ
ไหนดูดิแปะเลย
แย่แล้ว
<laughs>
ไอ้ แปะ
เอ้ยเล่นสีนี้จริงดิ
สี่
มีเยอะมากเลยนะ
ไป
นี่เลย
เดี๋ยวว่าเขามือสี่ใบ
ไอ้รู้เหรอไม่เชื่อ
ไปเจอไอ้เฮียกูไปเชื่อทางนั้นแหละ
ไม่เชื่ออันนี้เลย
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
เอาไม่เชื่อก็นี่เลย
โอ้ยแย่แล้วไม่มีโอ้แม่งกูมีได้ตัวทุกสีเลยยกเว้นสีเหลือง จบแล้ว จบแล้วอาราคิน
มันไม่
ผมไม่มีอะดิ
<laughs>
ใช่ไหมปากว่าแล้วไม่มี
โอ้แย่แล้วเอ้ยเอาไปดี <laughs> เอาไปดีเอาไปดี
ว้ายลูกทำไม
จัว
ค่อนข้างแย่ค่อนข้างแย่เลยอ่ะ
ดูดิ ขนาดเชียว
จะดู มึงจะให้กูเอ้ย เอาไปเยี่ยวไม่
แปะเอ้า
ไอ้แต่
ไอ้กดไม่ทัน
ไก่ ไปเอาไป เอามานี่หน่อยดิขอดูหน่อย
อุ้ยแย่ละ
เดี๋ยวรอกลัวกับดัก
<laughs> กับดักอ่ะ
กับดัก
ไหนก็ดูดิแค่ไหนเชียว
โอ้แล้วมันมีกูสนับคืนด้วย
งกไงไม่ให้เลยอะ
อ๋อมา มาเอา
<laughs>
มา
มา
มาเลย
มา
เอาจริง
อันหมดเลย
อันเหมือนกันแต่
ดูดิ แค่ไหนเชียว
ดูทำไม
<laughs> อิน
อ๋อ 07อ๋อนี่มัน70
<laughs>
นี่มัน70นี่หว่า
จะบอกนะว่า
ดูหน่อยดิ
<laughs>
ดูหน่อยดิ
ฮะ
เมื่อไหร่
<laughs>
เอาดิเมื่อไหร่จะจบ
ขอดูหน่อย
ดู แล้วตากูแล้วนะไอ้ขอดูหน่อย
<laughs>
ขอดูหน่อย ดูจนจบไปเลยถ้าสนใจแล้วดูหน่อยดิ
เฮ้ยไหนอะคะแนนเชลอะขอดูดิ <laughs> อย่าดูดิ <laughs> เอ้าไม่ได้คะแนน
ไอ้กูได้คะแนนไอ้กระจอก
ด่าเลยอ่ะ